สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่กลยุทธ์วิถีเต๋า วันนี้พวกเราจะพาคุณย้อนกลับไปยังหนึ่งในช่วงเวลาที่ลุ้นที่สุดของสามก๊ก ตอนที่ลิโป้ขุนศึกผู้กล้าอันดับหนึ่งในใต้หล้า กลับไม่กล้าตัดสินใจในวินาทีชี้เป็นชี้ตาย เขาพลาดโอกาสจับโจโฉ มันสมองและนักปกครองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของยุค การลังเลเพียงชั่ววินาทีเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล แต่เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในหนังสือสามก๊ก มันคือบทเรียนกลยุทธ์สำหรับคนที่เคยลังเล โดยเฉพาะเมื่อคุณต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ ไม่ว่าจะในชีวิตการงานหรือธุรกิจ เพราะบางครั้ง การไม่ตัดสินใจก็อาจเป็นการตัดสินใจที่แย่ที่สุด อย่าปล่อยให้บทเรียนของลิโป้กลายเป็นเงาสะท้อนของตัวคุณเองในวันนี้ อี พี สิบห้า ลิโป้ลังเลเสียโอกาสจับโจโฉ มาถอดรหัสกลยุทธ์ไปด้วยกันครับ ย้อนกลับไปในปีคศ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แผ่นดินจีนกำลังปั่นป่วนจากอำนาจของตั๋งโต๊ะขุนนางผู้โหดเหี้ยมที่ปกครองราชสำนักด้วยไฟและเลือด ขุนศึกทั่วแผ่นดินจึงรวมพันธมิตรก่อกบฏหมายโค่นตั๋งโต๊ะ และหนึ่งในผู้นำพันธมิตรก็คือชายที่ชื่อว่า โจโฉ แต่ในศึกนั้น โจโฉแพ้ยับเยินต้องพาทหารหนีหัวซุกหัวซุนกลับเมืองฮูโต เหลือเพียงทหารติดตามน้อยนิดและข่าวแพร่ออกไปทั่วแผ่นดิน เขาอ่อนแอที่สุดในชีวิต และตอนนั้นเองเขาผ่านเข้ามาในเขตปกครองของลิโป้ ลิโป้แม่ทัพอันดับหนึ่งของตั๋งโต๊ะ ได้ชื่อว่ายอดนักรบไร้ผู้ต่อต้าน แข็งแกร่งเกินใครแต่เขามีจุดอ่อนสำคัญอย่างหนึ่ง เขาเก่งเรื่องรบแต่อ่อนเรื่องคิด เมื่อได้รับรายงานว่าโจโฉผู้บาดเจ็บกำลังลอบผ่านพรมแดนของตน เหล่าทหารรอบตัวเสนอความเห็นอย่างเด็ดขาด โจโฉไม่มีทางสู้ได้แน่ตอนนี้ หากเราส่งทหารบุกทันทีกำจัดเขาได้แน่นอน นี่คือโอกาสทองที่จะกำจัดภัยร้ายในอนาคต แต่ลิโป้กลับลังเล เขานั่งอยู่ในเต็นท์ท่ามกลางเสียงทหารที่เร่งเร้า ดวงตาเขามองออกไปยังขอบฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสี หัวใจหนึ่งก็อยากบุกทันทีเพื่อสร้างผลงาน แต่อีกใจก็กลัวจะตัดสินใจผิดในเวลาที่ยังไม่แน่ใจ หรือว่าจะเป็นกับดัก ถ้าโจโฉหลอกเราแล้วมีทัพใหญ่อยู่เบื้องหลังล่ะ หรือถ้าตั๋งโต๊ะไม่พอใจที่เราตัดสินใจเองล่ะ ในที่สุด เขาตัดสินใจชะลอการออกทัพไว้หนึ่งวัน เพื่อรอดูสถานการณ์ให้ชัดก่อน และนั่นเอง คือช่วงเวลาเดียวที่โจโฉต้องการ โจโฉหนีรอดไปได้ และหลังจากนั้นไม่นาน เขาค่อยๆรวบรวมกำลังสร้างพันธมิตรและวางหมากการเมืองอันแยบคาย จนกลายเป็นอำนาจเบอร์หนึ่งในยุคสามก๊ก แต่สำหรับลิโป้ การลังเลในวันนั้นคือจุดเริ่มต้นของการตกต่ำในวันต่อๆมา เขาเสียโอกาสสำคัญที่สุด โอกาสที่อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ กลยุทธ์ที่ลิโป้พลาดคือ ตีเมื่อศัตรูอ่อนแรง นี่เป็นหนึ่งในหลักกลยุทธ์พื้นฐานที่สุดของสงครามไม่ว่าจะจีนหรือตะวันตก เมื่อศัตรูเพิ่งพ่ายแพ้จิตใจอ่อนแอกำลังพลสั่นคลอน นั่นคือจังหวะที่ดีที่สุดในการโจมตี เพราะแม้ศัตรูจะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ไร้ประโยชน์หากเขาไม่พร้อมจะสู้ แต่ลิโป้ผู้ขึ้นชื่อว่ากล้าในสนามรบ กลับไม่กล้าในสนามตัดสินใจ แม้เขามีโอกาสทองตรงหน้า แม้ทหารใต้บัญชาจะเร่งเร้าให้รีบลงมือ แต่เขากลับเลือกชะลอเพื่อรอดูสถานการณ์ให้แน่ใจ ทั้งที่ในกลยุทธ์จีนโบราณมีคำเตือนชัดเจน โจมตีในขณะที่ศัตรูไม่พร้อม อย่ารอให้ศัตรูตั้งตัว หรืออีกคำกล่าวจากซุนวู โอกาสในศึกเปรียบเหมือนกระแสน้ำ หากไม่กระโดดทันเวลาจะไหลผ่านไปตลอดกาล และสิ่งที่ลิโป้ขาดในวันนั้น ไม่ใช่แค่แผนการ แต่คือความกล้าตัดสินใจ กลยุทธ์จะดีแค่ไหนก็ไร้ค่า ถ้าผู้นำไม่กล้าลงมือในจังหวะที่ใช่ และนี่คือบทเรียนกลยุทธ์ที่เจ็บปวด โอกาสที่ดีที่สุดมักมาในรูปแบบที่ยังไม่สมบูรณ์ ถ้าคุณมัวรอให้ทุกอย่างชัดเจนเกินไป มันอาจไม่ใช่โอกาสอีกต่อไป ความลังเลเปิดโอกาสให้ศัตรูตั้งตัวพลาดโอกาสไปตลอดกาล สรุปกลยุทธ์ กลยุทธ์ต้องกล้าตัดสินใจ เมื่อศัตรูอ่อนแรงจงโจมตี เพราะโอกาสไม่มีวันรอใคร กลยุทธ์ที่ถูกต้องตีจุดอ่อนในเวลาที่ใช่ ในศึกใดๆหรือแม้แต่ในชีวิตจริง ไม่ใช่ทุกจังหวะที่ควรบุก แต่เมื่อศัตรูอ่อนและเรามีโอกาส นั่นคือจังหวะทองที่ต้องลงมือทันที หากลิโป้กล้าสั่งโจมตีในวันนั้นผลลัพธ์อาจเป็นแบบนี้ โจโฉถูกจับหรือล้มตายทันที ตัดตอนอำนาจแห่งอนาคตจากต้นทาง ลิโป้จะได้รับเครดิตและชื่อเสียงมหาศาล ฐานะในราชสำนักและต่อหน้าต่างโตจะพุ่งสูงทันที ภัยแฝงในอนาคตหายไป จีนอาจไม่มีโจโฉผู้สั่นคลอนแผ่นดิน บทเรียนที่สำคัญกว่าคือ โอกาสไม่เคยมาพร้อมความแน่ใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่กล้าตัดสินใจในจังหวะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มักเป็นคนที่ชนะก่อนที่ศัตรูจะตั้งตัว แนวทางการคิดแบบนักกลยุทธ์ สังเกตจุดอ่อนของศัตรูอย่างแม่นยำ ไม่ใช่แค่เขาแพ้แต่ต้องรู้ว่าเขาหมดแรงและยังไม่ฟื้นตัว ประเมินจังหวะแล้วลงมือทันที รอให้พร้อมเกินไปเปิดโอกาสให้ศัตรูกลับมาสวน ยอมรับความไม่แน่นอนบางส่วน ทุกกลยุทธ์มีความเสี่ยงแต่ความลังเลคือความเสี่ยงที่มากที่สุด ในชีวิตจริง คุณอาจกำลังเจอโจโฉของตัวเอง โอกาสบางอย่างที่แม้ดูไม่ชัดเจน แต่ถ้ากล้าตัดสินใจวันนี้ มันอาจเปลี่ยนอนาคตทั้งชีวิตของคุณ อาจเป็น โอกาสในอาชีพที่คุณอยากลองแต่กลัวผิดพลาด คนคนหนึ่งที่คุณอยากเปิดใจแต่มัวลังเล ไอเดียธุรกิจที่แวบเข้ามาแต่คุณรอให้มันแน่ใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน แต่คุณรู้ไหม โอกาสจริงๆ มักไม่เคยมาพร้อมป้ายบอกว่านี่คือจังหวะที่ใช่ มันมาด้วยความไม่แน่ใจความเสี่ยงและความกลัว เหมือนกับที่ลิโป้เคยรู้สึก และในวันหนึ่งข้างหน้า คุณอาจต้องหันกลับไปถามตัวเอง วันนั้นฉันควรจะตัดสินใจทันทีหรือเปล่า ทำไมฉันไม่กล้าพอในเวลาที่มันสำคัญที่สุด คำถามสุดท้ายที่ฝากไว้ให้คุณคิด ตอนนี้มีโอกาสอะไรในชีวิตคุณ ที่คุณรู้ลึกๆว่าควรจะลงมือแต่กลับยังรอ ถ้าใช่ วันนี้อาจเป็นวันเดียวที่คุณจะตัดสินใจ ก่อนที่โอกาสนั้นจะหายไปเหมือนลิโป้กับโจโฉสามขั้นตอนเด็ดที่ใช้ได้ในชีวิตจริง ขั้นที่หนึ่งประเมินจุดอ่อนตรงหน้า ถามตัวเองให้ชัด สิ่งที่ฉันเผชิญตอนนี้มันอ่อนตรงไหน มีอะไรที่อีกฝ่ายยังไม่พร้อมฉันได้เปรียบอยู่หรือเปล่า จากซุนวูรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง จากเต๋าจงไหลตามจังหวะอย่าฝืนกระแสน้ำ ตัวอย่างใช้จริง คู่แข่งยังไม่ได้ลงมือ ตลาดยังเปิด อีกฝ่ายยังไม่พร้อมเจรจา นั่นคือจุดอ่อนที่คุณควรใช้ทันที ขั้นที่สองตัดสินใจภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การคิดนานเกินไปทำให้กล้าหายน้อยลง เพราะสมองจะเริ่มสร้างข้ออ้างแทนเหตุผล จากซุนวูจังหวะของศึกคือเรื่องของวินาทีไม่ใช่วัน จากเต๋าการไม่ตัดสินใจก็เป็นการตัดสินใจแบบหนึ่ง ลองตั้งกฎกับตัวเอง ถ้าเห็นโอกาสประเมินตัดสินใจภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อรักษาพลังแห่งจังหวะก่อนมันจะจางหาย ขั้นที่สามลงมือแม้ไม่แน่ใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีในโลก คนที่รอให้พร้อมทั้งหมดมักไม่ลงมือเลย จากซุนวูอย่ารอศึกที่สมบูรณ์แบบ เพราะมันไม่มีอยู่จริง จากเต๋าแม่น้ำไม่ถามว่าคุณพร้อมหรือยังมันแค่ไหลต่อไป วิธีฝึก ลองลงมือขนาดเล็ก ภายในหนึ่งวันเช่นโทร ทดลอง ส่งอีเมล เริ่มบทสนทนา action เล็กๆ สร้างโมเมนตัมใหญ่เสมอ จังหวะที่ใช่จะไม่รอคุณ กล้าเพียงสิบวินาทีในวันนี้อาจเปลี่ยนสิบปีในอนาคตของคุณ บทเรียนจากลิโป้คือ อย่าปล่อยให้โอกาสทองหลุดมือ เพราะความลังเลเพียงเสี้ยววินาทีอาจทำให้คุณพลาดทุกอย่างไปตลอดกาล ในสนามรบของชีวิต บางครั้งคุณไม่มีวันรู้หรอกว่านี่คือโอกาสสุดท้าย จนกระทั่งมันผ่านพ้นไป อย่าปล่อยให้ความกลัวทำลายจังหวะที่ฟ้าเปิด เพราะในกลยุทธ์ไม่มีรางวัลสำหรับคนที่คิดได้แต่ไม่กล้าทำ หากคุณชอบบทเรียนแบบนี้ กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะที่นี่คือกลยุทธ์วิถีเต๋า เราจะพาคุณถอดรหัสกลยุทธ์จีนโบราณ จากเล่าขานในยุทธภพ สู่เครื่องมือใช้ได้จริงในชีวิตวันนี้ ศัตรูไม่ใช่แค่คนตรงหน้าแต่อาจเป็นความลังเลในใจคุณเอง แล้วคุณจะเลือกปล่อยมันไว้หรือจะเริ่มลงมือวันนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ